เนี่ย
อะไรอะไร
นี่นี่นี่
สวัสดีด้วยนะครับ
ตัวนี้ตัวนี้
วันนี้ผมจะมาเล่น Cuphead ไม่ได้ไม่ได้พี่จะไม่เอา เออเออเอาก็ เอากดอ่านี่ไงทำไมฉากเปลี่ยนไปเลย อ่าเรียบร้อยกดข้ามไปเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับเบนนี่ยูคัง
นี่นี่
ปกติปกติมันจะเป็นน้ำเมือกไม่ใช่เหรอไอเนี่ย เออสงสัยบั๊กอ่านี่ ขอบคุณครับคุณตากันนะ เดี๋ยวจะมาฝึกกัน ฝึกกันก่อนเดี๋ยวค่อยไป ฮี เร็ว กดมอบ เอาเฮ้ย
นี่เป็นเมือกนี่
เราจะโชว์ skill เทพให้ดูนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่นี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชุบไม่ทัน ฉันจะชุบนายเองครับ อ่าผมเก็บเหรียญไปแล้วนะ ขอบคุณครับคุณตากันนะ
ค่ะ ค่ะถึงได้
นี่คือการปะทะกับบอสทั้งก่อนนะครับ ขอลดเสียงลงก่อน อ่าเรียบร้อย เออนี่แหละ อย่าไปสอนมันเลย ผมเล่นผ่านสักทีเนี่ยอือ เขาเล่นด่านยากแบบยากมากๆ หัวร้อน เริ่มจากเลยรูทแพ็กกันนะ เพราะว่า The Root Pack มันง่ายสุดนั่นเอง เล่นไปเล่นมามันก็ง่ายหน่อย
แต่อันเกินไหนอ่ะ
ไม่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 ไอ้ลืมของเงินกับไอ้กับไอ้นั่นเลย แอปเปิล
อืม
ฉันมีสำเร็จอ่ะฉันจะให้นะแล้วกันนะ
นี่การเรียนรุ่นที่หนู
โอเคเรียบร้อย ซื้อเหรียญอันนี้เลย อ่าเริ่ม
ใช่ไหม
ไปที่ The Root Pack เลย
มันเหมือนตัวอ้วน
อ่าดิ โหย มันคือแก โถย แกจะทำให้ฉันอ้อย อ่ะอุ้ย อ่าเรียบร้อยแต่เรียบร้อย อุ้ย
เท่าไหร่
แตก นี่หมันไส้มันมาน่ะอุ้ย
นี่ไอ้นี่มืดนี่อะไร
อ้อยเจ็บเจ็บ ฉันจะฆ่าแก ตบซะ
ทำไมเท้า
อ้า ขี้แตก
ไม่มันมันตาย
ฉันจะไม่ยอมแพ้ อ้า
ตบปากเตี้ย
เออ ดีได้ตัวนึง อ่าได้ตัวนึง
ไม่ตาย ตาย
<laughs> บูบี้แล้วก็ถุยอีก เป็นไรวะเนี่ย
เอ้ย
นี่หมั่นไส้เลยอ่ะ โอ้ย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  เลื่อนไม่ไปอ่ะเลื่อนไม่ไปเลื่อนไม่ไป โอ้โห คลิกไม่ไปคลิกไม่ไปโอเค หน้าจอสัมผัสไม่ติดฮะ
แง่ แง่
โอ้ย อะไรวะเนี่ย
ไม่ตาย
จะฆ่ามึง ไม่สนแล้วการร้องเนี่ย อ่ะเรียบร้อย โอ้โหนี่ เข้ามาเลยเจ้าแครอท
แค่ตัวไหนนะ
แล้วคนขี้ไก่นะ นะขี้ไก่ ตัวขี้ไก่กินหรือไงวะ เริ่มจะหมั่นไส้กับไอ้เบนดี้แล้วนะ เออแต่งั้นก็ตีง่ายๆเว้ย
ทำไมไม่
โถ่ยตบไม่ติด
ไม่ไม่ไม่เรียกหนูมาด้วยอ่ะ
โถ่ย
ทำไมไม่เรียกหนูมาแต่การนี้มินนี่ด้วยอ่ะไอ้เมือกเหนียวอ่ะ พี่ก็ลืมอ่ะ ลืมตัวหนู
เออตีไปสองนัดโว้ย
เออ
เอ้ยเอ้ย
ไม่เนี่ย
โอ้ตัวอะไรเหี้ยอะไรเนี่ยเนี่ยให้ไอ้อย่าไปทำดิ
คนคนนั้นจ้ะ กับ
พี่จะไม่ยอมสับเปลี่ยนค่ะ
ทำไมมันเน่าเนี่ยเฮ้ยจะฆ่ามึง เนี่ยตอนจริงมันทำไมต้องแบบเนี้ย เนี่ย
ผสมสี
คารอท แต่
แกจะแคร
ไอ้ไอ้ตุ๊ด
ตาแก
จนข้าแกต้องมือ
ต้องมาโฮโฮใส่กู มึงต้องอยู่ที่ เจ้าเจ้าแครอท เจ้าแครอทมันมันใส่อะไรของมึงเอ๊ะเอาอะไรวะทำไมมันกดไม่ติดมันสัมผัสไม่ติดอะ เกลียดเกมนี้จริงๆ เริ่มมาก็แพ้ตั้งแต่ด่านแรกเอ้ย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  โอ้โหแม่งเอาชีวิตรอดหนึ่งหนึ่งหัวใจ <laughs> ตัดไปตอนจบเดี๋ยวครบร้อยตอนนี้ครบร้อย จัดการมันเลย ใจครบร้อยหัวใจครบร้อย อืออือคือมึงเจ๋ามากเลย เออ เออโดนไปดี แครอทไม่ตามติดกูด้วย โอเค กลับหลังจากแม่สั่งเฮ้ย จะฆ่าแก
ฮัลโหล
รสนิยม อู้ อู้ อู้
เหมือนแครอท
อู้
มันไม่ทำลาย
โอ้โห เอช พี นี่แบบ
ทำไมแครอทไม่ทำลายเราอ่ะทำไม ต้นแบบ
โลกต่อไป ที่ไหน เออเอาเอาไอ้นี่ด้วยนะไอ้นี่ตัวที่สองด้วย
ตึกกบ
เจ้าพวก ผมกลับไม่ค่อยดีนะครับ เออเออ ขึ้นลง ลง ขึ้น
คิดว่าไอ้ตู้เตะมันโหดอะ
ขึ้น ลง ลืมลงแฮะ นี่กูจะไม่ยอม ตัดไปตอนอันนั้นเลยตัดไปตอนที่มันเป็นตู้ขึ้นตายเหมือนเดิมขออนุญาตใช้โกง <laughs> เกมเกต้องตาย <laughs> ตอนนี้เราได้เป็นบอสไฟกับมันแล้ว เราคือบอสไฟ เราคือบอสไฟ บอส เราคือบอสเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันจะไม่แน่ใจละ
ถ้าเรายิงมาทาง
เนี่ยมันเป็นแบบนี้มันไม่ทำไง แล้วคือรถไฟ อ่าเรียบร้อย ขอจัดการก่อนนะหนุ่มๆ หนุ่มๆ อ่าเรียบร้อย <laughs> ต้องเผื่อเลือดเอาไว้นั่นด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่กันทั้งคู่เลย
แล้วเบ้าจ้ะ มันดูแป๊บแล้ว คือ
โอ้โห มีแค่ เอช พี หนึ่งอันเอง โอ้โห โอ้โห เออ อะไรกัน ฟาร์สกินสกินรีตัวมีตัวมีตัวเอก โอ้ย แค่นี้เหอะ
โหดเกิน
พอเถอะ อ่ะนี่ เอารันเอ็นกันกัน มันจะไม่ฆ่าไอ้ตัวนั้นนะ challenge challenge ห้ามฆ่าตัวอะไรทั้งสิ้นนอกจากเดลี่เดซี่เพราะกูหมันไส้มัน มันทำภารกิจล้มเหลวตลอดเลยเอ้ยอย่าทำให้มันตายเราต้องปกป้องมันด้วยการด้วยการหยุดไม่ให้มัน ไม่ให้มันที่ ฉันจะไม่ฆ่านาย ก็ไปตบของสีชมพู ตบของสิครับไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งกฎแบบนี้ ฉันจะไม่ฆ่าพวกนายไม่ให้นายหกด้วย ฉันจะไม่ฆ่าพวกนาย ยกเว้นไอ้ตู้เอคอนนะเพราะว่ามัน พวกมันบังคับให้เราฆ่าเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห มันจะถูกเพื่อนมึงไหมนะ
ไปข้าว
ตัดไปทีโอเคน่าจะหมดแล้ว เอาเฮ้ย พอเถอะ